B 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 Ah, ah, uh-huh. Not everybody knows how to work my body, knows how to make me what the yeah, I. But girl, step on it, yeah, I. You got that something that keep me so off balance. Baby, you are shining, yeah, yeah, I. Let it pour your talent, yeah, I. Hey girl, I really wanna see if you can go downtown with a boy like me. Hey girl, I really wanna be with you, cause that's my type. Ooh, na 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 na. I need a girl to take it over. Looking for a girl to put your work out. Whoa, whoa, ah, whoa, whoa. Oh na na, I what's my name? Oh na na, I what's my name? Oh na na, I what's my name? Yeah. What's my name? What's my name? Oh na na, I what's my name? Oh na na, I what's my name? Oh na na, I what's my name? What's my name? Oh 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 oh. Hey girl, I really wanna see you. I can't go downtown with you, boy like me. Hey girl, I really wanna be with you, cause it's just my type. Na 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 na. I need a girl to take you over. Looking for a boy to put you over. Whoa, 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 I, I, I. ขอบคุณครับ
คุณร้องเพลงของใครคะ
เอ่อริฮาน่าครับ
ริฮานน่าคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อเก่งครับผมธชยประทุมวันครับ
เก่งสมชื่อจริงๆ
ขอบคุณครับ
คือตั้งแต่ผมร้องเพลงแรปมาเนี่ยนะ ผมยังรู้สึกว่าผมคุยกับใครไม่รู้เรื่องจนผมได้ยินเขาอะ เหมือนเหมือนรู้จักกันมานานกับเสียงประมาณนี้สไตล์ประมาณนี้เหมือนกับเวลาผมร้องสไตล์ผู้ชายไทยที่ฟังกันดูเพราะไวๆสมาธิไก่พอไม่กับใจกับป้ายป้ายนะใครๆตั้งแต่เกตจนบางนา เฮ้ยกูเจอเพื่อนแล้วอะ ของจริง original เขาร้องอย่างนี้เป๊ะป่ะ
ไม่ใช่ครับ
นั่นไง ชาวบ้านคนปกติเขาไม่ร้องกันอย่างนี้ แต่คุณพิเศษจนผมต้องกดหันมาดูอ่ะ
ผมหาคำอธิบายคุณไม่ได้เลยอะ คือผมผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงผมถึงกดอะแต่มันก็ มันไม่ใช่แปลกด้วยมันมันมันทรงพลังและมีเสน่ห์อย่างน่าตกใจอะ คือผมผมก็เคยฟังเพลงนี้นะแต่ผมลืมไปเลยว่า
ใช่
ว่ามันคือเพลงไหนแล้วก็แต่ผมชอบ ผมชอบคน คิดคิดออกจากกรอบอะครับแล้วก็คุณออกจากกรอบไปไกลมากเลยนะครับยินดีด้วย
เจ๋ง
คุณมีสไตล์เป็นของตัวเองไม่ว่าจะแต่งตัว ดีค่ะดีค่ะแต่งตัวเอ่ยร้องโดยเฉพาะการร้องคุณมีสไตล์ตั้งแต่เสียงของคุณแล้วนะคะ
ในรอบต่อไปเนี่ยจะเป็นรอบ Battle ที่จะต้องมาแข่งกัน โค้ชแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก ผู้ช่วย ผู้ช่วยผมเนี่ย บวกกับผมเนี่ย รู้เลยว่า ผมจะต้องพาคุณไปถึงดวงดาวได้
เขาต้องใช้ผู้ช่วย ดิฉันเอาผู้ช่วยมาทำให้ดิฉันสบายใจเฉยๆแต่แค่ตัวดิฉันก็พาคุณไปได้แล้ว
อยู่กับเขาเหอะ ทีมทีมเขามีแต่นักร้องผู้หญิง อยากได้นักร้องผู้ชายมาสู้กับทีมคนอื่นบ้าง
อยู่กับเรานะ
อืม อ่าสำหรับพี่คิมนะครับเป็น อ่าดีว่าของเมืองไทยเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดชื่อดิฉันคนแรกนี่ไม่เลือกแง่เลย
แล้วก็เอ่อพี่ก้องนะครับ
อ่าคนที่สอง
อ่า
คนที่สอง
เอ่อก็มีระยะเวลาในการอยู่วงการดนตรีไทยก็มานานนะครับแล้วก็แม่ผมก็อยากให้เลือกพี่ด้วย
เอ้ยมีสิทธิ์
มีสิทธิ์
แต่ว่า
<laughs> พี่เอ่อพี่สแตมนะครับ
นั่นไง เจอ
เดี๋ยวนะ
พี่สแตมก็เหมือนกับเป็นเอ่อตัวแทนวัยรุ่นไฟ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> โอเค
เลือกเลย
แล้วก็พี่โจอี้บอยนะครับก็เป็นแรปเปอร์นะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะแรปได้หรือเปล่า
ใช่ อย่าเลย
อืม
ร้องเพลงดีกว่า
เอาละค่ะคุณ
เฮ้ย
จะเลือกใคร
ผมขอเลือก พี่โจอี้บอยครับ
ยินดีมากครับ ทีมเราจะต้องสนุกแน่ๆ
แต่พอถึงตรงนี้นะ เป็นครั้งจะเป็นครั้งแรกที่คนดูดูไม่รู้เรื่องเพราะอีกคนสอนพูดไม่รู้เรื่องคนร้องพูดไม่รู้เรื่อง